สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม nikke และวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครครบรอบ สาม ปี สมาชิกคนที่ สี่ ของทีมไพโอเนียนายูตะนะครับผมซึ่งจะเก่งและโดนใจเพื่อนๆขนาดไหนนั้น ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโออยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center
โอเคเรามาทำความเข้าใจของ skill นายูตะกันหน่อยนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ mechanic ของนายูตะของ skill หลักกันก่อนนั่นก็คือ skill ที่สองอนิจังนะครับผมเพราะว่าอนิจังจะให้ stack ที่ชื่อว่าดูดซับความทรงจำนะครับผมซึ่งจะเด้งทุกๆสามวินาทีนะครับผมสามารถที่จะเก็บได้สูงสุดถึงสามสิบ stack คุณจะใช้ระยะเวลาอยู่หนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมเพราะว่าหนึ่ง stack มันเด้งสามวิเนาะเพราะฉะนั้นกว่า stack คุณจะเต็มเนี่ยคุณจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณนาทีครึ่งคุณจะได้รับอัตราแม่นยำนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเห็นผลไหมจริงๆผมจะบอกว่าเป็น buff ที่ก็ดีแต่ว่านายูตะไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าเขาแทบจะอยู่ใน full burst ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอันนี้พูดกันตามตรงว่าบรรทัดนี้ตัดทิ้งส่วน stack เนี่ยไม่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดได้จำนวน buff stack เนี่ยเขาจะไปเล่นกับ skill ที่สองเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งจะอิงตามค่าดังนี้นะครับผมถ้าคุณมีสอง stack ขึ้นไปนายูตะได้ Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีสิบ stack ขึ้นไปนายูตะจะได้ damage โจม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณมีสามสิบ stack ขึ้นไปนายูตะจะได้ damage ตีแกน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้สนใจเรื่อง สามสิบ stack ครับเพราะว่า damage ตีแกนเนี่ยผมพูดตามตรงว่าหลังๆมาเนี่ยบอสมันไม่ค่อยเปิดแกนสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลายๆบอสหรือว่าบอสล่าสุดอย่างโอลิวันเพราะฉะนั้นแค่สิบ stack ที่ได้ damage โจมตีเนี่ยก็คือสามสิบวิแรกเนี่ยคุณได้ damage โจม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าทำให้นายูตะยิงแรงแล้วนะครับผมทีนี้ skill ที่สองเนี่ยมันจะไป combo กับ skill ที่หนึ่งครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูดความทรงจำแสดงผลเนี่ยก็คือไอคอนที่เป็นรูปหินเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคือหินป่ะนะพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะได้ damage ตีแกนนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff attack ให้กับเพื่อนนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานห้าวิแต่ stack มันเด้งทุกๆสามวิครับหมายความว่า buff นี้มัน permanent ครับมันติดตลอดที่น่าสนใจเลยก็คือเขาสามารถที่จะ heal ตัวเองได้นะครับผมแรงมากอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่านายูตะมีเลือดร้อยหนึ่ง heal ตัวเอง ยี่สิบห้า ของเลือดนะครับผมแต่ไม่ได้ heal แรงขนาดนั้นเพราะว่าพอคุณเอาไปเล่นจริงนายูตะจะทำการแชร์ heal ให้กับเพื่อนแบบแบ่งเท่าๆกันถ้าสมมุติว่าคุณมีสมาชิกในทีมสองคนก็จะแบ่งไปคนละ สิบสองจุดห้า นะครับผมซึ่งคลาวก็จะได้ด้วยทีนี้พูดประเด็นเรื่องคลาวเลยละกันว่าคลาวเนี่ย คุณจะไม่ได้ ราชาไร้อาภรณ์ซึ่งเป็น skill ที่สองของคลาวนะครับผมอันนี้คุยกันก่อนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันคือการ heal แต่ว่า skill ของคลาวเนี่ยเขาเขียนว่าต้อง heal โดยตรงเท่านั้น ซึ่งเกมมองว่าการ heal ของนายูตะเนี่ยไม่ได้เป็นการ heal โดยตรงนะครับแต่เป็นการแบ่งให้กับเพื่อน skill สองที่เป็น skill สำคัญของคลาวอีกหนึ่ง skill เนี่ยที่ได้ damage โจมตีอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เลยไม่ทำการ proc ขึ้นมานะครับผมทีนี้มาดู burst skill ของนายูตะกันบ้างนะครับผมเมื่อนายูตะใช้ burst skill นะครับผมนายูตะเนี่ยสามารถที่จะ buff เพื่อนได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบห้า วิก็แทบจะติด permanent แล้วนะครับเพราะว่า full burst สิบ วิ gen burst อยู่ที่ประมาณ ห้า วิอยู่แล้วในเกมปัจจุบันนะครับผมอาจจะมีเหลื่อมๆกันวิหนึ่งไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่า แทบจะติดตลอดผมใช้คำนี้แล้วกันนะแล้วก็สามารถที่จะ nuke ใส่ศัตรูทุกตัวได้นะครับผม หกร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า nuke แรงนะครับผมในฐานะ burst สองนะครับผมเพราะโดนทุกตัวทีนี้ nuke ก้อนแรกไปแล้วเขามีก้อนสองตามมาด้วยครับเพราะว่านายูตะเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธการโจมตีได้นะครับผมกลายเป็นฝ่ามือยูไลนะครับผมกระแทกใส่พื้นรัวๆซึ่งเขาจะใช้ระยะเวลาในการออกท่าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด วินาทีเป็นเวลาชาร์จแบบตายตัวไม่ว่าคุณจะใส่ buff ความเร็วชาร์จหรือทำ โอ แอล ความเร็วชาร์จมาไม่มีผลนะครับผมเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ผลนะครับผมฝ่ามือเนี่ยทำ damage hit ละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แถม damage ชาร์จให้ด้วย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้น damage ชาร์จมีผลแต่ความเร็วชาร์จไม่มีผลเข้าใจอย่างนี้กันก่อนนะครับผมนายูตะจะได้ตัวคูณของ skill ฝ่ามือเพิ่มขึ้นนะครับ damage total ต่อฮิตเนี่ยมันคือ หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งก็จะช่วยทำให้เคลียร์กีกี้ที่เวลาคุณเอาไปเล่นผ่านด่านเนี่ยได้ดีนะครับผมช่วยทำ damage กับ burst สามคุณได้อย่างชะงักงันนักนะและถ้าบอสบางตัวที่สามารถเสกกระสุนออกมาได้ยกตัวอย่างเช่นซิดและกระสุนไม่ได้แข็งมากจนเกินไปเนี่ยฝ่ามือของนายูตะเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์กระสุนบอสที่เป็น projectile ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะเคลียร์ทั้งจอทีนี้ไป combo กับ skill ที่หนึ่งด้วยเพราะว่า skill ที่หนึ่งเขามี damage เติมครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้า full burst เนี่ยและคุณโจมตีด้วยชาร์จเต็มส่งผลกับศัตรูทั้งหมดนะครับผมหากตัวเองอยู่ในผานความทรงจำก็คืออาวุธฝ่ามือยูไลของ burst skill นะครับผมมันคือชื่อผานความทรงจำศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโดน damage เพิ่มเติมนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูเป็นบอสเนี่ยโดนเพิ่มไปอีก สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base attack ตัวเองเพราะฉะนั้นก้อนนี้ที่ proc ให้กับบอสถ้าศัตรูเป็นบอสนะครับผมโดน damage ไปทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับโอเคทีนี้มาพูดเรื่องการจัดทีมใน meta ผ่านด่านฟังดีๆนะครับ meta ผ่านด่านไม่ใช่ตีบอสนะไม่ใช่บอสประจำวันอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณจะไปอัปเกรด Progress ไอ ดี เพื่อให้เลเวลด่านหน้าของคุณเติบโตและผลิตทรัพยากรในที่นี้เยอะมากยิ่งขึ้นการที่คุณผ่านด่านไปได้ไกลเนี่ย ไอ ดี ของคุณก็จะสร้างทรัพยากรได้เยอะมากยิ่งขึ้นก็คือระบบ Idle เนาะ meta เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายลิงโดยแท้จริงถ้าไม่นับฝืนพลังแดงมาก เราจะเล่นนายูตะคู่กับคลาวในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเล่นคลาวคู่กับเฮมนะครับผมแต่เฮมเนี่ยเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็เอ่อไม่ได้เก่งเรื่องการเคลียร์มอนหมู่เสร็จแล้วก็มา buff คลาวให้ skill สองของคลาวเนี่ย trigger ตลอดแต่ meta ตอนนี้คือคลาวเนี่ยก็ไม่ได้ทำ damage ถูกต้องไหมครับผมก็คือยิงแค่ตัวเดียวเราก็เลยเปลี่ยนแผนก็คือในเมื่อ burst skill stat เขาเท่ากันก็คืออันนี้ สามสิบห้า damage โจมอันนี้ สามสิบหก damage โจมแล้วก็เปลี่ยนให้นายูตะกด burst แทนครับแล้วก็มาฝ่ามือยูไลใส่มอนรัวๆนะครับผมเสร็จแล้วก็เอา skill ที่หนึ่งของคลาวที่ trigger ปกติ buff attack ส่วนนายูตะเนี่ยอาจจะไม่ได้ proc heal ให้กับคลาวก็จริงแต่อย่างน้อยก็ได้ attack จาก base ของนายูตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปทดแทนกันได้แต่สิ่งที่ได้มากที่สุดเลยคือในเรื่องของ damage ฝ่ามือนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เรามี burst สองมาช่วยเคลียร์มอนได้ด้วยเนี่ยจะทำให้ burst สามที่ไม่ว่าคุณจะใส่ตัวอะไรเข้าไปเนี่ย damage ของทีมเนี่ยก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับผมสองตัวนี้เป็น เอส เอ็ม จี กับ เอ็ม จี คุณสามารถที่จะเล่นกับ burst หนึ่ง meta ที่เก่งที่สุดตอนนี้ได้ก็คือไซเลนนะครับผมถ้าคุณไม่มีไซเลนและเป็นผู้เล่นใหม่ตัวไม่ได้ครบมากขนาดนั้น คุณเล่นเป็นยายลิเตอร์ก็ได้ครับเพราะว่ายายลิเตอร์มีกันทุก ไอ ดี เปิดตู้ฟ้าหนึ่งร้อย roll คือคุณหยิบยายลิเตอร์มาเล่นได้เลยนะครับผมเกมค่อนข้างเป็นมิตรกับสายฟรีมากๆเลยและกิจกรรมครบรอบสามปีแจกตั๋วฟ้าครบหนึ่งร้อย roll อยู่แล้วนะครับยังไงทุกคนมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรื่องทีมของนายูตะเนี่ยผมอาจจะไม่ลงลึกให้ในคลิปรีวิวนี้นะครับผมเพราะว่าทำให้คลิปยาวมากจนเกินไปเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับ โอเคเรามาดูความสามารถของนายูตะในเรื่องของการเป็น burst สองที่ไปทำ damage กันบ้างนะครับผมอันนี้ผม test วันแรกนะเอ่อ stat โอ แอล ของตัว ดี พี เอส ธาตุลมที่เป็นตัวตึงใน meta ปัจจุบันผม test ไว้สามตัวนะครับผมขึ้นโชว์ไว้ให้ก็คือมิสกาดัมไซเลนที่เป็น burst หนึ่งที่เป็น sup ปลอมๆที่ทำ damage แรงมากนะแล้วก็อาซึกะลมนะครับผมซึ่งจริงๆอาซึกะลมเล่นได้อยู่แล้วนะต่อให้ไม่มีเรผมเคยรีวิวไปแล้วเมื่อมาเปรียบเทียบกับนายูตะที่ผมเพิ่งทำใช้คำนี้นะเพิ่งทำทำชนะทางท่ามาห้าสิบหกแล้วก็ทำ attack มายี่สิบหกต้องบอกก่อนว่า test ในห้องจำลองมอนเปิดแกนตลอดทุกคนตีแกนได้ซึ่งปืน เอ็ม จี จะเป็นปืนที่โกงที่สุดในเรื่องของการตีแกนผลปรากฏว่าครับ damage อาซึกะที่ตีแกนได้ตลอดเนี่ยพอๆกับอ่าสกาเลตเงาดำพิฆาตนะครับผมอันนี้คอเจ็ดทั้งคู่แต่ นายูตะที่ชนะทางท่าน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม damage อยู่ สี่พัน นะครับห่างกับสกาดำแค่ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราตีกลมๆว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับผม burst สองที่ทำ damage เทียบเท่ากับ burst สาม meta คอเจ็ดและทำตัวเสร็จแล้วในปัจจุบันคุณคิดว่ามันแรงไหมครับผมเอาแค่ในห้องจำลองก็ได้นะครับถ้าสมมุติมอนไม่มีแกนก็คือพอๆกันนะครับผมโอเคทีนี้ผมได้ทำการเอานายูตะเนี่ยไป test นะครับผมในห้องจำลองที่มอนแพ้ลมนะในหลายๆทีมถามว่านายูตะกับคลาวอะไรดีกว่าผมจะบอกว่าเขาทำหน้าที่ ไม่เหมือนกันนะครับผมนายูตะเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ได้ไป power creep คาวง่ายๆคือไม่ได้เก่งกว่าคาวอันนี้ผมพูดกันตามตรงเลยก็คือไปทำอีกหน้าที่หนึ่งคือเป็น burst สองที่สุดโต่งที่เป็น damage ที่แรงที่สุดใน burst สองเวลาเรากด full burst เนี่ยคือเราจะเล่น burst หนึ่ง สอง สามถูกต้องไหมครับแต่คนที่เป็นพระเอกคือ burst สามครับนายูตะเนี่ยเข้าไปเติมเต็มในตำแหน่งของ full burst ของคนอื่นๆก็คือทั้ง buff ด้วยและไปเป็นพระรองใน full burst ด้วยนะครับผมง่ายๆก็คือถ้า burst สามเป็นพระเอกอันนี้ก็เป็นพระรองที่บทเด่นมากๆก็คือ damage แรงในขณะที่คาวเนี่ยยังคงทรงพลังในเรื่องของการ buff อันนี้ไม่มีใครเทียบเคียงได้เลยให้ดูผลลัพธ์จากทีมทีมนี้เป็น case study ก็ได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าคุณมี ดี พี เอส มากกว่าสามตัวคุณใช้คาวเนี่ย damage ทีมเนี่ยจะเยอะกว่านายูตะนะครับผมไซเลนถือว่าเป็น ดี พี เอส นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุติว่าคุณเอาไซเลนออกไปครับผมและคุณใส่เป็นยายลิเตอร์แทนถ้าคุณมีแค่ ดี พี เอส สองตัวก็คือสกาดำกับอาซึกะลมเนี่ย damage โดยรวมของทีมถ้าคุณใส่นายูตะเข้าไปอะ damage จะเยอะกว่าคุณใช้คลาวครับเพราะคลาวชูสองตัวไม่ได้ชูสามตัวเมื่อกี้นี้พอเห็นภาพใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆในเชิงของ burst สองและก็ทำหน้าที่กันคนละตำแหน่งถ้า buff สุดโต่งจะเป็นของคลาวถ้า damage สุดโต่งจะเป็นของนายูตะโอเคมาดูวิธีการอัพ skill กันบ้างนะครับผมต้องเข้าใจเรื่องหลักการของนายูตะกันก่อน skill ที่หนึ่งของนายูตะเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ buff เพื่อนแล้วก็เป็นเรื่องของ damage ตัวเองนะครับผมส่วน skill สองเนี่ยจะเป็น buff ตัวเองล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็ burst skill เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ buff กับ ดี พี เอส เพราะฉะนั้น skill ที่อัพแล้วได้ประโยชน์มากที่สุดจะคือ skill หนึ่งกับ burst skill นะครับผม skill สองคือ buff แค่ตัวเองเพราะฉะนั้นเราทำเพื่อทีมไปก่อนนะครับผมก็คือจะเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด สิบ เจ็ด สิบนะครับผมเสร็จแล้ว end game เนี่ยก็เหมือนคลาวนะครับผมก็คือเป็นตัว meta คุณควรจะอัพสิบ สิบ สิบทีนี้มาดูเรื่องอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์เนี่ย นายูตะเนี่ย เป็นตัวละครที่ heal จาก base เลือดของตัวเองจริงๆแล้วตัวละครปกติเนี่ยเราจะไม่ตีบวกรองเท้าแต่นายูตะเนี่ยสามารถที่จะตีบวกรองเท้าได้นะครับผมแล้วก็ substat ของ โอ แอล เนี่ยผมจะแนะนำเป็น Attack นำชนะทางธาตุเพราะว่านายูตะจะเป็นตัว meta คล้ายๆกับตัวไซเลนที่เป็นตัว support ตัว support เนี่ยเราจะใช้กันในทุก season เวลาเล่น content end game พวกแบบ solo raid หรือ union raid อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปเล่นนอกธาตุบ่อยเพราะฉะนั้น attack สี่แถวจะ value มากกว่าชนะทางธาตุสี่แถวแต่แน่นอนครับพอคุณจะทำตัวละครให้สุดโต่งคุณควรจะมีชนะทางธาตุนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าทำ substat แปดแถวก็คือ attack สี่ชนะทางธาตุสี่ถ้าทำได้นะทีนี้ แถวที่สามนะครับผมเป็นแถวที่เรียกได้ว่าเป็นของแถม priority ต่ำสุดผมสรุปมาให้คร่าวๆสาม stat แล้วกันนะก็คือจะมี charge damage เพิ่ม damage ให้กับฝ่ามือยูไลของนายูตะนะครับผมคุณจะทำ cri rate cri dam ก็ได้นะครับผมเพราะว่านายูตะเนี่ยสามารถที่จะไปเล่นกับทีมของมิรันดาได้และ skill ฝ่ามือของนายูตะเนี่ยจะถือว่าเป็นเวทนะครับไม่เป็นการโจมตีปกติเพราะฉะนั้นจะสามารถติด cri ได้ตลอดเวลานะครับผมก็แนะนำเรื่อง charge damage กับ cri damage ซะมากกว่านะครับ cri rate ติดไว้ได้ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่ต้องตะบี้ตะบันหาหา attack กับชนะทางธาตุก็พอ ทีนี้คิ้วเนี่ยจะแบ่งด้วยกันอยู่สอง scenario นะครับผม scenario แรกก็คือถ้าบอสที่คุณตีอยู่มันแพ้ธาตุคุณจะใช้คิ้วสิบแถมสามหรือ reload ก็ได้ เงื่อนไขคือคิ้วไหนเลเวลเยอะกว่าใช้คิ้วนั้น เพราะว่าคิ้วเลเวลสูงเนี่ยมันจะให้เรื่องของชนะทางธาตุนะครับผม แต่ถ้ามอนไม่ได้แพ้ธาตุให้คุณไปใช้คิ้ว charge damage นะครับผม ทีนี้ตอบคำถามเลยถ้าคุณอยากจะไปอัพ charge damage คุ้มไหมบอกเลยว่าไม่คุ้มครับเพราะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอย่าหาทำนะครับผม แต่ว่านายูตะใช้ดีแค่ตัวเดียวในเกมเท่านั้นนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือรีวิว and guide นายูตะนะครับผม จริงๆ เรื่องทีมผมแนะนำไว้คร่าวๆแล้วนะครับผมก็คือเล่นกับคลาวนั่นแหละ แล้วก็เบอร์หนึ่งเป็นไซเลนหรือว่าเป็นยายลิเตอร์ก็ได้ ส่วนเบอร์สามก็เล่นตามธาตุแต่ว่าถ้าจะเอาลงลึกผมคิดว่าผมน่าจะต้องทำคลิปแยกมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากจนเกินไปนะครับผมผมว่าแค่นี้ก็พอสังเขปให้เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ได้แล้วนะครับผมซึ่งประสิทธิภาพของนายูตะเนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นตัวละคร top tier top meta แน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมแต่ถ้าใครเป็นลิงเนี่ยผมพูดตามตรงว่าคลาวก็ยังทรงพลังมากกว่านะครับผมเพราะว่ามีเรื่องของการ protect ทีมด้วยการใช้โล่นะครับผมก็จะเหมาะในเรื่องของการตีบอสประจำวันอย่างเช่นคลาเคนที่สาดสึนามิมาคลาวจะกันให้ได้ แต่นายูตะจะเป็น damage ล้วนๆอ่าจะเก่งในเรื่องของถ้าคุณคุมมือแล้วก็หลบ damage ด้วยเนี่ยเอ่อนายูตะก็จะเป็นตัวละครที่มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ว่าก็มีเรื่องของการ protect ก็คือฝ่ามือฟาดใส่กระสุน projectile ซึ่งหลายๆบอสเนี่ยก็มี projectile ให้กันนะครับผมนายูตะก็น่าจะสามารถเคลียร์ได้ถ้าบอสกระสุนไม่ได้แข็งเวอร์มากจนเกินไปนะครับผมและนี่ก็คือการรีวิวและก็ไกด์ตัวละครนายูตะสำหรับตัวละครครบรอบ สาม ปีตัวแรกของปีนี้นะครับผมหากรีวิวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวันหน้านะครับเพื่อนๆคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
There really I am, thousand embers but one flame.